สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่กับ The Gang Story นะฮะ วันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้ว ก็คือ EP ที่ 5 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันเหมือนเช่นเดิมนะ แล้วก็โดยเล่าเรื่องผีเนี่ย เราจะเล่นจังก้าไปด้วย เราคนที่แพ้จะมีบทลงโทษครับผม ซึ่งบทลงโทษก็คือ ถูกจับแต่งหน้า จะแต่งหน้าเป็นอะไรนะ ไว้พูดกันตอนท้ายคลิปนะฮะ แต่ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญเข้ามาเลยครับ ชื่ออะไรครับผม
ค่ะ ชื่อเตยค่ะ มาจากช่องหญิงหยางค่ะ
ผมก็เคยไปออกช่องเขานะครับ ช่องเขาเป็นช่องที่ดังมากเลยฮะ ดีมาก ไปดูได้ครับ นี
ดูได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะช่องไว้ตรงนี้นะ
่
โอเคไหม
ตรงนี้นะ ขอตัวใหญ่ๆ
ขอตัวใหญ่ๆแบบชาวบ้านเลยนะ
โอเคครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ก็จะมาเล่นจังก้านะครับ ผมกับเฟิร์นเนี่ยมีเรื่องมาเล่านะครับ ซึ่งใครจะเล่าก่อนดี
ตัวเองก็ได้
คุณเฟิร์นจะเป็นคนเล่าก่อนนะครับ ก็มาเรื่องแรกกันเลยก็จะเป็นเรื่องของเฟิร์นนะฮะ
เรื่องนี้มีอยู่ว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นอ่ะไป ทำเกี่ยวกับงานศพของพ่อตัวเองซึ่งมีน้องสาวไปด้วย ไปแถวต่างจังหวัดแถวภาคเหนืออันนี้ไม่บอกนะเดี๋ยวมีปัญหาอีก ตอนที่ว่าแม่กับน้องสาวอ่ะไปทำงานอ่ะเอ้ยไปจัดงานแถวงานศพให้พ่ออ่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะตอนคืนอ่ะแกอ่ะ กำลังเตรียมงาน พวกอาหารอะไรแบบนี้อ่ะแต่คราวนี้น้องสาวอ่ะต้องการให้แกไปห้องน้ำด้วย ซึ่งตอนแรกแม่ก็
ไปมาเป็นเพื่อน
ตอนนั้นน่าจะประมาณตี 1หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนี้แม่เล่าให้ฟังอ่ะ แม่แกก็แบบต่อไปด้วยก็เลยไป พอไปถึงห้องน้ำอ่ะห้องน้ำอ่ะมันจะดูเก่าๆหน่อยเพราะว่าห้องน้ำอ่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆศาลาเก่าๆอ่ะที่เขาไม่ค่อยนี้เท่าไหร่อ่ะ
ก็เป็นห้องน้ำวัดอะไรเงี้ยประมาณ
ซึ่ง อืม ใช่
feel นั้นมืดๆแต่กระโปรง
คิดสภาพนะห้องน้ำอ่ะมันมีเสาอ่ะเอาไว้ขั้นเอาไว้ที่มันเป็นแบบฟูกสังกะสีเอาไว้ให้อ่ะ
ครับ
มันมีข่าวลือว่าเหมือนมีคนงานพม่าไปตายหรือผูกคอตายผู้หญิงอ่ะ
ในห้องน้ำเนี่ยนะครับ
อันนี้เราไม่รู้นะว่าเขาผูกคอตายเพราะอะไรเรื่องที่แบบว่าตัวเองท้องหรือว่าเรื่องผัวอันนี้เราก็ไม่สามารถทราบ แต่พอถึงช่วงนั้นอ่ะ พอแม่กับน้องสาวอ่ะของแกอะไปถึงห้องน้ำอ่ะ ได้ยินเสียงอะ
ได้ยินเสียง
เสียงเหมือนคนแกว่งไปแกว่งมาอยู่อะ ตอนแรกแกคิดว่าอาจจะเป็นแค่ลมหรืออะไรก็ได้อะ แต่พอไปถึงอะเห็นหัวผู้หญิงอะห้อยหัวลงมาเป็นผู้หญิงพม่า ที่ว่าแบบแกเสียไปแล้วอะ ออกมาเป็นผีแบบหน้าเละๆหน่อยอะขึ้นอืดอะ
เห็นแบบเต็มตัวเห็นแบบภาพแบบชัดชัดเจนเลยฮะ
มัน
ชัดเจนไหม
ไม่ชัดอะมันตัวดำๆอะหน้าเขียวๆอะ แล้วตอนนั้นน่ะแกกับน้องอะช็อกเกือบตายอะก็เลยรีบวิ่งมา ก็เลยบอกกันว่าตอนแรกอะเรื่องนี้อะคิดกันเองว่าอาจจะเป็นแค่แบบมันตอนคืนด้วยไงแกเลยไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบแค่แบบภาพหลอนอะแต่มันไม่ใช่อะ จากนั้นอะพองานศพของพ่ออะจบลงอะ
ครับ
แกกับน้องสาวแกเลยไปทำบุญเลยได้ข้อสรุปว่าไอ้ผีอะมันมีจริงๆนั่นแหละแต่ว่าไอ้ตัวนั้นอะเราไม่รู้ว่าแบบ ว่าเขาได้ไปเกิดไหม ก็จบแค่นี้แหละสำหรับเรื่องเล่าของเรา ขอบคุณค่ะ
อืม
อืมน่ากลัวมากเลย
ก็เป็นประสบการณ์เรื่องเล่าในวัดนะฮะที่เจอกันได้บ่อยๆ
ใช่
นะแต่ว่าถ้าเจอทีก็
มีคนหัวลุกนะ
ของจริง ใช่คือเป็นภาพจำตลอดชีวิตเลยนะ ครับผม ก็นะครับเฟิร์นเล่าไปแล้วต่อไปก็เป็นผมนะฮะ เรื่องที่ผมจะเล่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับในวัดเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นวัดที่อยู่ข้างบนบ้านผมบ้านผมเนี่ยอยู่บนภูเขาแต่ว่าไม่ได้สูงอะไรมาก ซึ่งต้องขับรถขึ้นไปทุกวันแต่วัดเนี่ยจะอยู่สูงเป็นบนภูเขาอยู่ในป่าเลย จะอยู่สูงกว่าบ้านผม นะซึ่งในวัดเนี่ยมีเรื่องเล่ากันว่า มีคนทำความสะอาดวัดนะครับน่า ผมจะพูดว่าพระแล้วกันเพราะผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหน้าที่อะไรในวัดนั้น เขาต้องปิดเอ้ยเขาต้องเปิดไฟ ในวัดอะตลอดทั้งคืนแบบทุกคืนนะครับต้องเปิดไฟก่อน2 ทุ่ม เขาก็ทำอย่างนั้นทุกวันเลยทุกวันทุกวันแต่มีวันหนึ่งอะครับเขาทำไม่ได้ เขาติดธุระอื่นต้องไปทำสำคัญมาก เขาก็เลยฝากให้ เณรคนหนึ่งอะครับไปเปิดแทนเขาก็ บอกเณรคนนั้นซะอย่างดีนะครับว่า ต้องปิดไฟก่อน2 ทุ่มนะ ซึ่ง เนี่ยเขาก็รับปากสัญญาไว้ดิบดีเขาว่าจะทำ ซึ่งวันนั้นก็มาถึงวันที่ พระน่ะเขาไม่ว่างเราต้องไปออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เขาก็ไปแล้วเณรก็ ไม่ได้ลืมนะครับแต่ว่าพอตกกลางคืนจริงเณรเขาก็แบบ นั่งเล่นนอนเล่นดูหนังสืออ่านหนังสือไปเพลินไปหน่อย ทำให้แบบเกินเวลา2 ทุ่มเขาเณร เขาก็กลัวครับว่ามันเกิน2 ทุ่มไปแล้วจะมันมืดนะครับมันมืดแล้วน่ากลัวมาก เขาคิดในใจว่าจะไปปิดดีไหม สัญญากับพระไว้แล้วเณรก็ตัดสินใจ คุณเฟิร์นครับ <laughs> คุณเฟิร์นต้องโดนแต่งหน้านะครับผม เราก็ได้ผู้แพ้กันแล้วนะครับผลแพ้ชนะแหละแต่เราจะเล่าต่อ เนี่ยเขาก็ตัดสินใจ ไปปิดไฟมันมีไฟอยู่สี่ที่ให้ปิดครับ ที่แรกเนี่ยเขามันจะเป็นที่มืดๆเลยครับเพราะมันกลางคืนแล้วอยู่ข้างนอกวัด เป็นที่ข้างเมรุเผาศพนะครับเป็นเสาไฟเสาแรก เนี่ยเขาก็เดินเข้าไป ค่อยๆค่อยๆแต่เหมือนจะมีคนเสียงคนเดินตาม เสียงคนเดินตามแบบเท้าแบบเหยียบหินนะครับเป็นพื้นหินแบบเสียงแบบเนี้ย แล้วเขาหันหน้าไปดูแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีอะไร จนเดินไปเปิดไฟเสาที่หนึ่งเสร็จเสาที่สองเสร็จเสาที่สามเสร็จ จนเสาไฟเสาที่สี่นะครับเขาก็เดินไปเปิดปกติเลยครับพอเปิดเสร็จแล้วครับ ก็ เป็นสว่างแล้วก็มีได้ยินเสียงคนวิ่ง แบบเสียงแบบนี้ครับวิ่งแต่เร็วเร็วมาก เขาก็หันหน้าไปดูอย่างเร็วครับปรากฏว่ามันเสียงวิ่งนั้นเป็นเสียงเท้าที่กำลังวิ่งมาหาเขาครับแล้วก็วิ่งมาเข้าแสงไฟมันจะทำให้เขาเห็นแบบเรื่อยๆแบบปึ๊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 บเห็น เป็นค่อยๆขึ้นมาครับ ก็คือขึ้นมาเห็นเท้าเห็นตรงเอวครับพอตรงเอวแล้วไม่มีอะไรครับมันมืดปรากฏว่าเห็นแค่เอวคน ครับแล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนทุบเหล็กครับคนทุบเหล็กจากที่ไกลๆปุ่มปุ่มปุ่ม แล้วเขามองไปตามเสียงนั้น เป็นเสียงที่มาจากเมรุเผาศพ จากที่มืดๆเขามองไปตั้งใจมองเห็นยายคนหนึ่ง ที่ไม่มีขาเหลือตัวครึ่งท่อน มังชี้ไปหาเขาแล้วก็ทุบเหล็กทำหน้าน่ากลัว แล้วชี้ไปหาเขาจากนั้นเนี่ยคนนั้นก็สลบลงไป นะครับ ก็ นี่เป็นเรื่องเล่าของที่วัดที่อยู่ใกล้บ้านผมที่สุดนะฮะ
แปลกดีนะของกูแม่งเอ้ยของกูเราแม่งเกี่ยวคนที่รัสเซีย
ก็จบเพียงเท่านี้ครับเรื่องของผม
น่ากลัวมากเลยแต่ละเรื่องแบบ
คุณเตยรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกกลัวมากแล้วก็แบบได้รับรู้เรื่องราวต่างๆนะคะในสถานที่จริงอะไรแบบนี้ก็คือดีมากค่ะ
ก็เราก็ได้คนแพ้กันแล้วนะครับอันก็คือเฟิร์นนะฮะ คุณก็ต้องไปรับใช้ กรรมนะครับของคุณที่ทำจังก้าลงครับผม นะฮะ ตาชาติ
และตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการแต่งหน้าลงโทษผู้แพ้นะคะ
ใช่ครับผม ก็รายการเราก็จบไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะ สนุกกันกับรายการเรานะฮะนี่ก็เป็น EP สุดท้ายแล้ว ถึงสมาชิกส่วนใหญ่ของเราก็จะไม่อยู่นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ทำไปด้วยแบบความตั้งใจนะครับผม ซึ่งปีหน้าไม่รู้ว่ามีอีกไหมแต่ว่าถ้ามีอีกก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับผม ไว้เจอกันจ้า